มาชมโครงการทาวน์โฮม 2 ชั้นค่ะ ในย่านของพระราม 2 นั่นเองค่ะ ใกล้กับนะคะสถานศึกษาแล้วก็สถานพยาบาลด้วยนะคะในเรื่องของการเดินทางสะดวกมากๆค่ะ มีทั้งหมดนะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ สามารถจอดรถบริเวณในบ้านได้ 1 คันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะนัดพาคุณผู้ชมค่ะมาชมโครงการทาวน์โฮม 2 ชั้นค่ะ ในย่านของพระราม 2 นั่นเองค่ะ กับโครงการ วีมิกซ์ 2 ค่ะ บนทำเลที่ตั้งติดถนนพระราม 2 นะคะ ในแขวงบางกระเจ้าเขต เมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาครค่ะ สถานที่สำคัญใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลมหาชัยบิ๊กซีมหาชัยใกล้กับนะคะสถานศึกษาแล้วก็สถานพยาบาลด้วยนะคะ และสำหรับนะคะสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันค่ะ กับรปภ 24 ชั่วโมง ฟิตเนสสระว่ายน้ำค่ะ และสวนสาธารณะนะคะ ในเรื่องของการเดินทางสะดวกมากๆค่ะ ติดถนนพระราม 2 และค่ะยังเชื่อมต่อไปยังถนนเอกชัย รวมถึงทางด่วนด้วยนะคะ ไปดูภายในบ้านกันค่ะ ตอนนี้นัดอยู่บริเวณหน้าบ้านทาวน์โฮม 2 ชั้นค่ะ กับบ้านเลขที่ 188/178 ค่ะ มีทั้งหมดนะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ สามารถจอดรถบริเวณในบ้านได้ 1 คันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันนะคะ และตอนนี้ค่ะนัทก็อยู่ภายในตัวบ้านแล้วค่ะสำหรับนะคะขนาดพื้นที่ภายในตัวบ้านค่ะ 21 ตารางวาค่ะสำหรับภายในบ้านนะคะ เดินเข้ามาแล้วค่ะ ก็จะเจอนะคะสำหรับพื้นที่ living room หรือห้องบริเวณรับแขกนั่นเองค่ะ สามารถวางเฟอร์นิเจอร์นะคะ โซฟาขนาดใหญ่โต๊ะวางทีวี ชั้นวางค่ะ รวมถึงนะคะยังคงแบ่งโซนค่ะ เป็นมุมพื้นที่ส่วนตัวได้ด้วย รวมถึงค่ะเดินลึกเข้าไปในตัวบ้านค่ะ สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้ถึง 4-6 ที่นั่งเลยค่ะ บริเวณชั้น 1 นะคะ มี 1 ห้องครัว 1 ห้องน้ำเดี๋ยวตามเข้าไปดูกันค่ะ และสำหรับบริเวณชั้น 2 ค่ะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะสำหรับค่ะบริเวณห้อง Master Bedroom จะอยู่บริเวณหน้าบ้านของตัวบ้านค่ะ ซึ่งห้องนี้กว้างมากๆเลยค่ะ วางเตียงขนาด 5-6 ฟุตค่ะ รวมถึงนะคะตู้เสื้อผ้า และรวมถึงนะคะห้อง Master Bedroom มีระเบียงค่ะ สามารถรับลมธรรมชาติ และรวมถึงนะคะมองเห็นวิวหน้าบ้านได้อีกด้วยค่ะ และบริเวณนะคะ2ห้องนอนเล็กค่ะ มีขนาดพื้นที่ใกล้เคียงกันค่ะ และยังมีนะคะกับหน้าต่างกระจกที่สามารถเปิดรับลมธรรมชาติแสงธรรมชาติได้อีกด้วยสำหรับห้องน้ำค่ะมาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครันค่ะแยกโซนเปียกและโซนแห้งอย่างชัดเจน สามารถใช้ร่วมกันค่ะบริเวณชั้น 2 ได้เลยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการ วีมิกซ์ 2 โดยเริ่มต้นจากเซ็นทรัลมหาชัยถนนพระราม 2 ขับตรงไปบนถนนพระราม 2 ประมาณ 11 กิโลเมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ด้านซ้ายครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจโครงการทาวน์โฮม2ชั้นนี้ค่ะ สามารถนะคะเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าพูดคุยกันได้ค่ะ ผ่านถึง 3 ช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok ค่ะ และ Facebook นั่นเองนะคะ และอย่าลืมค่ะดาวน์โหลดบ้านบ้านแอปพลิเคชันค่ะ ที่รวบรวมทรัพย์มากกว่า 3,000 รายการ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว บ้านแฝดทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์และคอนโดมิเนียมค่ะ และสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ ในงบประมาณที่ใช่ทำเลที่ชอบค่ะ รวมถึงนะคะสามารถค่ะเข้าชมในเรื่องของนะคะสถานที่จริง นัดหมายผ่านแอปพลิเคชัน อย่างบ้านบ้านแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ และใน EP นี้ค่ะหมดเวลาลงแล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ